สวัสดีนะครับสวัสดีพิจิตรนี่เป็นไงผลงานในค่ำคืนนี้ ครับพันนัดนะครับพันนัดพาชมทุ่งเจอกับพันโกนะครับ เราเลาะเที่ยวแรกเนาะ
เที่ยวแรก
กี่อะไรกี่ทุ่มเนี่ยเราเริ่มเลาะกันกี่ทุ่ม
สองทุ่ม
อะไรไอตัวนี้มันมาติดกับเราได้ไง
อันนี้เบ็ด เบ็ดวางเบ็ดวางเล่นๆ
<laughs>
แก้เขิน
แกเขินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเป็นอยู่เลย อันนี้เลาะเที่ยวแรกเนาะ แล้ววันนี้เราจะเลาะกันเก้ารอบอะ รอบละเท่านี้จะทำกันไหวไหมพวกนี้ กี่รอบดีเสียพานัทแปดหรือเก้าดี
เอาสัก
เก้ารอบ
เอาสักสี่รอบก็พอแล้ว
<laughs> วันนี้เรารอบกันรอบแรกนะครับก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับโอ้โหนี่ครับฝีมืออิงับอิงับพันนัทนะครับตัวบิ๊ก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 เนี่ยครับ เบ็ดพันนัทครับเบ็ดพันนัท แล้วก็อันนี้ฝีมือโกฮะตามมาก็ถนนสายเอเชียนะครับสวัสดีพิจิตรแล้วพรุ่งนี้เจอกันว่าจะได้กี่ตัว วันนี้เลาะรอบแรกนะฝีมือพันนัทตัวบิ๊กบิ๊กเลย ผมตกไปเลยฝีมือเจอพันนัทเข้าไปตัวจุ้ยๆทั้งนั้นเลย <laughs> พันนัทแน่นอนโอเคแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เจอพานโกกับพานนัทพาชมทุ่งนะครับฝากติดตามนะครับ Facebook ของ โกกับพานัทแล้วก็มี YouTube ของบุญส่งสีดำเนาะ สนุกสนุกสไตล์เราเนาะพานัท
ครับ ลุนชงขับด้วย
<laughs> ลุงชวนขับด้วย <laughs> อย่าลืมลุงชวนขับเดี๋ยวเราพาไปขับ แล้วเราจะไปเที่ยวเขื่อนกันไหมสันเขื่อน
ถ้ามีน้องน้องใบตองไปก็ไป
เออเออชื่อเขาไม่ได้บ้าเอาน้องหนูก็พอ โอเคโอเคเราเจอกันนะครับสวัสดี